Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Flying, get on board. We're smiling on top of the world.
ทุนพัฒนาบทบาทสตรี การรับสมัครสมาชิก ให้บรรลุวัตถุประสงค์ ซึ่งมีผลการดำเนินงานดังนี้ ด้านการบริหารจัดการหนี้ คณะทำงานได้มีเทคนิคในการปฏิบัติงานและการดำเนินงานดังนี้ 1. คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบล อาสาสมัคร ผู้ประสานงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีหมู่บ้าน มีการประชุมวางแผนการดำเนินงานในการติดตามหนี้ โดยรวบรวมข้อมูลของลูกหนี้ กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีทุกโครงการ เก็บในแฟ้มเพื่อเป็นหลักฐานข้อมูล ประสานงานเครือข่าย กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน เพื่อรับทราบข้อมูลเบื้องต้น 2. จัดกลุ่มลูกหนี้เป็น 2 กลุ่ม คือกลุ่มลูกหนี้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ที่ส่งตรงเวลาไม่มีปัญหา และกลุ่มลูกหนี้ที่มีปัญหาการชำระเงิน และขาดการติดต่อ 3. ลงพื้นที่ติดตามลูกหนี้ทุกกลุ่ม เพื่อรับทราบปัญหาสำหรับกลุ่มที่มีปัญหาขาดส่ง ได้แนะนำให้เข้ารับการปรับโครงสร้างหนี้ เพื่อให้กลุ่มเข้าสู่ระบบในการชำระเงินอย่างถูกต้อง คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลหนองตางู ได้ส่งเสริมสนับสนุนให้สมาชิกมีอาชีพและรายได้ โดยขอรับการสนับสนุนเงินทุนตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2556 ถึงปัจจุบัน จำนวน 28 กลุ่ม ชำระครบปิดโครงการแล้วจำนวน 13 กลุ่ม อยู่ระหว่างดำเนินการชำระตามงวดจำนวน 15 กลุ่ม และไม่มีหนี้ค้างชำระ แบ่งประเภทได้ดังนี้ 1. โครงการกลุ่มปลูกผักจำนวน 12 กลุ่ม งบประมาณ 2,400,000 บาท 2. โครงการปลูกดอกดาวเรืองจำนวน 1 กลุ่ม งบประมาณ 200,000 บาท 3. โครงการกลุ่มวิสาหกิจชุมชนถักเปบ้านเนินสะเดาจำนวน 1 กลุ่ม งบประมาณ 200,000 บาท 4. โครงการกลุ่มวิสาหกิจชุมชนไม้กวาดบ้านเนินสะเดาจำนวน 1 กลุ่ม งบประมาณ 200,000 บาท รวมทั้งสิ้นเป็นเงิน 3 ล้านบาท ผลการดำเนินงาน ปัจจุบันกลุ่มปลูกผักจำนวน 12 กลุ่ม ได้รวมตัวกันจัดตั้งเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนปลูกผักบ้านเนินสะเดา มีกิจกรรมในการรับผักจากสมาชิก รวบรวมส่งผักจากสมาชิกเข้าสู่ตลาดริมปิง อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ ตลาดไทยและตลาดสี่มุมเมือง เทคนิคสำคัญในการพัฒนาศักยภาพสตรี ในการดำเนินงานของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลหนองตะงูคือ การสื่อสารรับรู้โดยผ่านเวทีประชาคม การประชุมต่างๆ มีการประชาสัมพันธ์ผ่านเพจ Facebook ตำบลหนองตะงู Facebook Line เป็นต้น และมีการบูรณาการทำงานกับทุกภาคส่วน ภาคีเครือข่าย เช่น การทำงานผ่านบวร บ้าน ส่งเสริมให้ทุกครัวเรือนปลูกผักสวนครัว เลี้ยงสัตว์ครบ 100% และยังประสานการทำงานในทุกภาคส่วนให้เข้ามามีส่วนร่วมในการขับเคลื่อน วัด ซึ่งเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวตำบลหนองตางู ร่วมกันปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร ทำให้วัดเป็นต้นแบบการกระจายสู่ชุมชน มีวัดเข้าร่วมจำนวน 6 วัด ราชการ คณะทำงาน ได้ส่งเสริมให้โรงเรียน ส่วนราชการ ร่วมปลูกผัก เลี้ยงสัตว์ ไว้เป็นคลังอาหารกลางวันสำหรับเด็กจำนวน 4 โรงเรียน หน่วยราชการร่วมบูรณาการการทำงานดังนี้ ธนาคารธกส.ให้เกิดแหล่งเงินทุนในการขยายผลการดำเนินงาน สกร.ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบรรพตพิสัย ในการให้ความรู้อบรมด้านอาชีพของครัวเรือน โดยมีนางรัตนาดีเลิศ หัวหน้าคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี และคณะทำงาน ร่วมเป็นวิทยากร และนำทีมงานสอนในการจับผ้า การทำบัญชีครัวเรือน การจัดดอกไม้ การปลูกผักสวนครัว ส่งเสริมให้สมาชิกเข้ารับความรู้จากหน่วยงานภาครัฐและเอกชน เพื่อนำความรู้มาถ่ายทอดให้แก่สมาชิก เช่น ส่งเสริมให้นางละอองดาวแสนหลวง เข้ารับการอบรมด้านเทคนิคการจัดทำบัญชีครัวเรือนของสมาชิก และจัดตั้งธนาคารเมล็ดพันธุ์ผักในการขยายผลเมล็ดพันธุ์ ส่งเสริมให้นางกิติมาแสงทอง เป็นตัวแทนในการขับเคลื่อนศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาลุงพล ประสานครัวเรือนโคกหนองนา ตำบลหนองตะงูทั้ง 13 แปลง ในการถ่ายทอดองค์ความรู้ ขับเคลื่อนศูนย์เรียนรู้โคกหนองนา ส่งเสริมให้นางรัตดายิ้มน่วม เป็นตัวแทนในการขับเคลื่อนกลุ่มโอท็อป กลุ่มอาชีพ กลุ่มวิสาหกิจ เพื่อให้สตรีตำบลหนองตะงู มีอาชีพเสริม เพิ่มรายได้ และส่งเสริมการออมในรูปแบบกลุ่มออมทรัพย์ ตำบลหนองตะงูมีสตรีที่เป็นสมาชิกกลุ่มออมทรัพย์ทั้ง 13 หมู่บ้าน การพัฒนาสตรีเพื่อขับเคลื่อนนโยบายสำคัญของรัฐบาล กระทรวงมหาดไทย และกรมการพัฒนาชุมชนดังนี้ 1. ด้านการสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร ส่งเสริมการปลูกผักแก่สตรีและบุคคลทั่วไปจำนวน 1,618 คน คิดเป็น100% ส่งเสริมการเลี้ยงสัตว์คิดเป็น40%ของสมาชิก 648 คน 2. ด้านสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมจัดทำขยะเปียกครบ 100% ทุกครัวเรือน ปรับปรุงภูมิทัศน์ สิ่งแวดล้อม และจิตอาสาในการพัฒนา 3. ด้านสร้างภูมิคุ้มกัน ส่งเสริมสตรีให้มีการออมทรัพย์ และมีการจัดสวัสดิการให้กับสมาชิก 4. ส่งเสริมให้สตรีสวมใส่ผ้าไทย ผ้าไทยสวมใส่อย่างไรให้สนุก รณรงค์ให้องค์กรภายในตำบล กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน อบต.และโรงเรียน 5. ส่งเสริมให้ทุกหมู่บ้านจัดทำศูนย์เรียนรู้รูปแบบโคกหนองนา ครบทุกหมู่บ้าน คิดเป็น100%และมีผู้เข้ามาศึกษาดูงาน เช่น หน่วยงานภาครัฐ เอกชน โรงเรียน และผู้ที่สนใจ จำนวน 31 คณะ 6. สามารถบริหารจัดการหนี้โดยไม่มีหนี้ค้างชำระ 100% จากการขับเคลื่อนของคณะทำงาน ขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลหนองตะงู ซึ่งเป็นองค์กรแกนนำหลักส่งผลให้ได้รับการคัดเลือก เป็นตำบลเข้มแข็งประจำปีพุทธศักราช 2564 และปีพุทธศักราช 2565 ตำบลหนองตะงูเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงทุกหมู่บ้าน เป็นศูนย์ผู้นำจิตอาสาระดับจังหวัดนครสวรรค์ แผนการดำเนินงาน 1. การรับสมัครสมาชิกให้ครบ 100% 2. ขยายผลธนาคารเมล็ดพันธุ์พืชให้ครบทุกหมู่บ้าน 3. ส่งเสริมให้สมาชิกขอรับการสนับสนุนเงินทุนหมุนเวียนเพื่อประกอบอาชีพ เพิ่มขึ้น10% 4. ส่งเสริมการปลูกผักปลอดสารพิษ และ 5. ขยายผลการสร้างอาชีพในด้านการปลูกผักเพื่อสร้างรายได้เสริม